เราจั่วหัวกันคุณหมอแอร์จากดาวตำรวจสู่วันหนึ่งที่ตกเป็นผู้ต้องหา อาจารย์ติดตามข่าวนี้มาต่อเนื่องเนาะตั้งแต่วันที่ไปจับคุณหมอแอร์
ครับ ครับครับก็รับฟังรับภาพอยู่ครับ
แล้วก็รู้จักตัวตนคุณหมอแอร์ก่อนหน้าไหมสมัยที่เป็นรองโฆษกตำรวจยุคท่านผบตรสมยศน่ะ
ก็ก็เอ่อจริงๆก็คือได้เห็นอ่า
ก็เห็นอยู่
ผ่านหน้าสื่ออยู่ใช่ไหมคะ
ทางสื่อมาตลอดเหมือนกันนะครับ
ใช่ไหมฮะอาจารย์
ค่ะ
ครับ
วิเคราะห์หน่อยสิวันจากวันนั้นซึ่งก็ถือว่าสูงนะมาถึงวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะตกต่ำเลยล่ะชีวิตมันยัง
ครับ
ค่ะ
ไงอาจารย์
เอ่อจริงๆอันเนี้ยนะครับเอ่อถ้าในแง่ของเราเราคุยกันในทางอาชญาวิทยานะเขาอาจจะเรียกของคนกลุ่มนี้ว่าเป็นพวก white collar crime นะครับหรืออาชญากรที่เป็นคอปกขาวนะครับที่ที่เรียกอย่างนี้เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับเขาแบ่งคนเนี่ยโดยดูจากชุดที่ใส่ถ้าเป็นชุดน้ำตาลเนี่ยจะเป็นระดับล่างพวกก่อเหตุอาชญากรรมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีชุดน้ำเงินพวกนี้มาระดับกลางส่วนคนที่เป็น white collar crime เนี่ยเราเรียกว่าอาชญากรรมคอปกขาวแต่จริงๆแล้วก็คือเป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งนะครับที่มีโอกาสนะครับแล้วก็อาศัยโอกาสในการกระทำความผิดนะครับนะแล้วก็กลุ่มนี้ก็จะมีแรงจูงใจทางด้านการเงินก็คือจริงๆก็คืออยู่ในเรื่องของความโลภนั่นแหละนะครับ
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็มีโอกาสนะครับโดยโดยตำแหน่งของเขาเนี่ยมันเอื้อนะครับให้มีโอกาสในในการลงมือกระทำได้นะครับแล้วอาจจะมีสิทธิพิเศษหรือมีอำนาจเข้าถึงทรัพยากรอะไรต่างๆอันเนี้ยมันก็อาจจะค่อนข้างตรงในในแง่ของลักษณะในแง่ของตำแหน่งหน้าที่การงานหรืออะไรต่างๆด้วยนะครับจากจากข้อมูลในเรื่องของการกระทำเนี่ยนะครับนะฮะ
อืม
ทีนี้นะครับที่เราคุยกันส่วนใหญ่เนี่ยเราก็มักจะคุยกันเรื่องแรงจูงใจเนาะหรือว่าเราเรียกว่า
ค่ะ
criminal mind นะก็คือเอ๊ะอะไรเป็นเหตุที่จะจูงใจให้เธอลงมืออย่างนั้นอะไรต่างๆนะครับจริงๆถ้าถ้าในแง่ทฤษฎีเนี่ยนะครับมันเป็นเขาเรียกว่าทฤษฎีการชั่งน้ำหนักก็คือหมายความว่าเขาอยู่ในตำแหน่งนั้นเนี่ยเขาพิจารณาถึงความเสี่ยงกับผลตอบแทนว่ามันคุ้มค่ากับการลงมือไหม
ค่ะ
อืม
นะครับนะซึ่งอันเนี้ยจริงๆแล้วถ้ามาดูมันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะเนาะเหมือนกับว่าเท่าที่ผมทราบเนี่ยยาที่สั่งกับเม็ดละบาทจะเอาออกไปขายเม็ดละร้อยอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
นะเพราะฉะนั้นผลตอบแทนเนี่ยมันค่อนข้างสูง
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวเธอเองก็อยู่ในตำแหน่งที่ที่เป็นแพทย์เนาะก็คือเข้าถึงทรัพยากรก็คือพวกยา
ค่ะ
ได้ใช่ไหมครับแล้วเป็นตำรวจเป็นข้าการด้วยก็อาศัยที่อยู่ที่เราเราบอกว่าเป็นแหล่งพักยาไม่ใช่ยาเสพติดนะครับแต่ว่าเป็นยาตรงนี้นะครับนะทีนี้
อ่า
<coughs> อันนี้ผมคิดว่ามันเป็นพื้นฐานอย่างหนึ่งแล้วก็พยายามที่จะเดาว่าเอวิธีคิดเนี่ยนะครับอันนี้ผมว่ามันมันเป็นหลักสำคัญที่เรามองเห็นเนาะก็คือก่อนหน้านี้ถ้าเราตามข่าวมาตลอดเหมือนเหมือนที่คุณบอยว่าเนี่ยมันก็จะ มีทรายอย่างหนึ่งตอนที่ชักชวนคนให้ไปคลอดลูกที่ไมอามี่อ่ะ
อ่
ค่ะ
อันนั้นอ่ะครับอันนั้นเนี่ยมันเป็นทรายเหมือนกับว่าเขาคิดว่าเอ้ยบางเรื่องมันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรแต่มันเป็นช่องโหว่ที่ทำได้อะไรเงี้ย
า อืม
โดยที่ไม่คำนึงถึงว่าเอ้ยมันผูกทางจริยธรรมศีลธรรมไหมอะไรเงี้ย
อืม
นะครับอันนี้เขาบอกว่ามัน มันเป็นเรื่องที่ วิธีคิดของคนกลุ่มนี้เขาก็จะมองว่าเขาก็ไม่ได้ทำร้ายเหยื่อโดยตรงนะ
อืม
คือไม่ได้ไปฆ่าใคร นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเขามองไม่เห็นว่าเหยื่อเนี่ยเอ่อคือคือไอ้ความที่ตำแหน่งหรือจุดของเขาเนี่ยมันห่างจากเหยื่อ
ครับ
ครับเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเขาก็มองว่าเขาขายให้แล้วใครไปใช้คนนั้นก็เป็นอาชญากรเองดิเขาไม่ได้ลงมือถูกไหมครับ
อ่า
แต่เขาเป็นแค่ คนที่สนับสนุนนะครับแต่เขาก็ลืมคิดว่าอันนี้มันก็เป็นเรื่องผิดกฎหมายและเป็นเรื่องผิด ศีลธรรมนะนะทีนี้ซึ่งจริงๆในแง่กฎหมายเนี่ยนะครับเขาอาจจะมองโดยตัวเขาเองว่า มันมันเอาเอาอะไรเขาไม่ได้มากคิดว่านะ
ครับ
คิดว่าวิธีคิดเขาน่าจะออกแบบเนี้ย นะครับเหมือนกับพวกที่กลุ่มหนึ่งที่เขาเรียกว่า
อืม
insider trading เนี่ยพวกอันนี้พวกคอปกขาวเนี่ยมักจะคิดแบบนี้เหมือนกันว่าเฮ้ยฉันรู้ข้อมูลแล้วเอาข้อมูลไปขายเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำร้ายใครนี่หว่าอะไรเงี้ยใครจะไปลงมือทำอันนั้นก็ก็ว่าไป
อ่า ผิดเอง อืม
ครับอันนี้เหมือนกันผมเข้าใจเองนะว่า หมอแอร์เนี่ยก็คงคิดว่าไม่ได้ทำร้ายเหยื่อโดยตรงอ่ะ
อืม
ใช่ไหมครับคนเอาไปใช้นั่นแหละคนนั้นเป็นคนทำใช่ไหมครับ
ค่ะ
อาจารย์แต่ว่าอ่าอาเชิญจ้ะ
อาจารย์เออ อาจารย์คะ แต่ว่าถ้าเป็นหมอเนี่ยมันต้องมีจริยธรรมทางการแพทย์ มันต้องมีจรรยาบรรณแพทย์
อืม มันต้องสูงกว่าคนอื่นนะอาจารย์
อา การรู้ผิดชอบชั่วดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอันนี้มัน ผมก็เข้าใจอย่างนั้นนะแต่ว่าบางบางอย่างที่บอกนะในสังคมมันก็จะมีคนที่
อืม
เอ่อเขาเรียกอะไรซึมซับ อ่าแล้วก็คนเรียนหมอเนี่ยมันก็จะมีบางคนนะอ่าอาจจะใช้คำว่าตกหล่นทางจริยธรรมทางการแพทย์ก็แล้วกันนะ
คำเพราะจัง
นะครับเพราะว่าเราดูอย่างเช่นน่ะเขาเขาเห็นช่องโหว่เนี่ยไอ้จากตรงเนี้ยเอ่อจริงๆแล้วก็เห็นช่องโหว่ว่าอ่าโอเคถ้าไปคลอดลูกได้ไดนี่เนี่ยมันจะได้สัญชาติโดยการเกิด
<laughs> เออ
ค่ะ
อย่างเงี้ยก็แสดงว่าวิธีคิดของเขาเนี่ยมันเป็นเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่มันสะท้อนออกมาแล้วล่ะว่าวิธีคิดของเขาเนี่ยมันอาจจะมีความตกหล่นทางจริยธรรมโดยเฉพาะในทางการแพทย์ครับ
ไม่ปกติ เนี่ยจะถามอาจารย์พอดีเลยว่าแสดงว่าครั้งนั้นเนี่ยในการมารีวิวชวนคลอดลูกที่อเมริกาเนี่ยมันก็ชี้นะว่าแนวคิดคุณหมอคิดอะไรอยู่ณตอนนั้นเพียงแต่ว่าเรื่องณตอนนั้นเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงหรือนำไปสู่อาชญากรรมได้อย่างกรณี ยานอนหลับหรือยาเสียสาวถูกไหมอาจารย์
เออมันมันเป็นช่องโหว่ทางกฎหมายแค่นั้นเองครับมันมันเหมือนกับว่าเฮ้ยมันเป็นช่องทางว่า
อืม เป็นการใช้ความรู้เป็นการใช้อาชีพถูกไหมอาจารย์
เออ ครับเออว่าคือไปเกิดคืออาศัยว่ากฎหมายมันบอกว่าเกิดในดินแดนไหนเนี่ยนะครับก็คือได้สัญชาติเพียงแต่จะเลือกไม่เลือกอีกเรื่องนึง
อืม
ทีนี้เขาก็มองเห็นว่าเอ้ยตรงเนี้ยมันเป็นช่องโหว่แล้วมันเป็นประโยชน์ ใช่ไหมครับ
เออ
แบบเดียวกันเนี่ยผมคิดว่านะเข้าใจว่าเขาคงมองคือคือ ผมมองเลยว่าวิธีคิดของเขาอ่ะอย่างที่บอกว่าเอ๊ะถ้าเขาสั่งยาตรงเนี้ยอ่าอันนี้เราไม่ได้มองว่าจุดเข้าถึงนะแต่เขามองเขาไม่ได้ทำร้ายอะไรนี่ก็คือใครมันใช้คนนั้นก็เป็นอาชญากร
อืม
ใช่ไหมครับนะฮะเขาเขามองว่าการแค่เขาเอื้อหรือสนับสนุนไม่ได้ผิดอะไร
ค่ะ
โอ้
เข้าถึงลำบาก
ผมคิดว่าตรงเนี้ย อืมเป็นหลักเลย
ค่ะ
โอ้แต่ว่าอาจารย์กระบวนการเอื้อหรือไม่ได้เกี่ยวข้องหรือว่าไม่เกี่ยวข้องกับคนที่เอาไปขายหรือใครเอาไปใช้แต่เขาก็ได้ข้อมูลมาผิดๆตั้งแต่รายชื่อคนตายอย่างเงี้ยผมว่ามันรู้อยู่แก่ใจไหม
ใช่ใช่อันนี้เป็นการแสวงหาประโยชน์เลยจริงๆแล้วอ่ะผมคิดว่าหมอแอร์ไม่ได้เป็นจุดเริ่มต้นนะจริงๆไอ้เรื่องการเอาคนตายเนี่ยซึ่งจริงๆมันเป็นเป็นเหยื่อทางอ้อมอะนะเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับ
ว่ามันผิดกฎหมายอ่ะ อืม โอ้
ไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อนเนี่ยเป็นการสวมทะเบียนผมเชื่อว่าจริงๆก็จะมีคนที่เป็น
อืม
อืม
คนต่างด้าว ที่ถูกสวมทะเบียนเป็นคนตายคือเอาบัตรประชาชนอ่ะมันมีการซื้อบัตรประชาชนของผู้ตายเนี่ย นะครับแล้วก็ไปสวม ให้คนต่างด้าวเนี่ยนะครับโดยการขายเนี่ยก็มี หรืออย่างเงี้ยเขาก็มองเห็นช่องทางว่า โดยหลักถ้าเอารายชื่อคนตายมามันก็ไม่มีใครไปตรวจแล้วเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงได้สมมติอย่างเงี้ย
อืม
นะครับก็เลยอาศัยประโยชน์ตรงนั้นเนี่ยเอามาใช้ในกระบวนการที่มันเวลาจะเบิกมันจะต้องบอกว่าไปใช้กับใครใช่ไหมครับก็คือทำให้มันครบเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า
อืม
พูดตรงๆนะถ้ามันไม่มีความผิดปกติคือไม่สั่งมากจนเกินเหตุสมมตินะครับ
ค่ะ
อันเนี้ยเราจะไม่รู้เลย
กินยาวเลย
ครับเราจะไม่รู้เลยเขาอาจจะจะได้ยาวเลยแล้วก็เอ่อมันก็จะเป็นการเสริมแรงให้เขาทำไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋ออาจารย์ถ้าโดยหลักทฤษฎีหมอแอร์ถ้าถ้าณตอนนี้นะผมสัมภาษณ์ตำรวจก่อนที่จะมาสัมภาษณ์อาจารย์ด้วยนะเหมือน
แรง
ครับ
กับหมอแอร์เนี่ยเป็น head เหนือสุดและตอนนี้ยังไม่ได้ไปถึงใครเลยไม่ว่าจะโอนเงินอะไรมันก็ชัดเจนมากว่ามาจากคุณหมออาจารย์ถ้าทางทฤษฎีหมอแอร์ทำได้คนเดียวไหม
ครับ
บริหารจัดการทุกอย่างหรือว่าต้องมีคนสมรู้ร่วมคิดอีกไหม
ผมว่า อ่าคือมันมันคิดได้สองอย่างนะครับผมคิดว่าเป็นไปได้ถามว่าทำไมเป็นไปได้ก็คือคนที่ก่ออาชญากรรมเนี่ยยิ่งให้คนรู้มากเนี่ย
แรงจิต ค่ะ
ใช่ไหมครับวันหนึ่งถ้าเกิดว่ามันแบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัวเราก็ต้องไปตามเก็บอีกอันนี้หมายความว่าถ้าถ้าคนเป็นอาชญากรมันคิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งให้คนรู้น้อยนะครับเราเล่นคนเดียวแล้วตำแหน่งเราเราไปได้นะครับคือเบิกมาได้อะไรเงี้ยแล้วก็
ครับ อืม
ในกระบวนการก็คือส่งรายชื่อไปให้ครบ นะครับแล้วก็อาจจะผมคิดเองนะว่าครั้งที่หนึ่งทำไปแล้วเอ้ย เขาก็ไม่ตรวจสอบนี่หว่าทำไปเรื่อยอ่ะเขาไม่ตรวจสอบนี่หว่าเขาไม่ได้แจ้งมานี่ว่าเอ้ยผิดปกติหรือมีชื่อคนตายผมคิดว่ากระบวนการจริงๆอ่ะเผลอๆแกอาจจะแหย่ก่อนนะครับว่าเอาชื่อคนตายลองใส่ไปก่อนทั้งสองคนสมมุตินะครับ
เออ ครับ
กับชื่อของของผู้ป่วย ทีนี้พอเขาไม่แย้งมาทีนี้ก็ก็ทำต่อก็เสริมแรงได้อะไรเงี้ย ผมว่าเป็นไปได้ก็คือไม่น่าที่จะมีคนอื่นมาเกี่ยวข้อง
อ๋อ
นะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเวลามันแบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัวมันอาจจะเกิดการซัดทอด ก็น่าจะรู้การลักษณะแบบนี้แค่นี้พอแล้วและแกผมเข้าใจว่าตัวแกเองคงมองว่าเฮ้ยมันสาวไม่ถึงเนี่ย มันเป็นความผิดในลักษณะของการที่เอ่อพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นความผิดก็เบิกคือตอนเนี้ยพูดตรงๆนะข้อหาทางอาญาที่เอาไปแล้วเนี่ยมันยังโยงไม่ถึงเลยซ้ำว่าเอ๊ะไอคนที่เอาไปใช้เนี่ยมันไปก่อเหตุอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
อา
ผมก็เลยมองว่าแกอาจจะคิดแบบนี้นะครับ
อืม โอ้อาจารย์แล้วทำไมดูเก่งกล้าสามารถหาช่องโหว่ช่องว่างทางกฎหมายเช่นชวนคนคลอดลูกต่างประเทศ อ่าหรือการหารายชื่อคนแต่ทำไมถึงมาเหมือนตายน้ำตื้นตรงที่ใช้บัญชีตัวเองโอนเงินจ่ายอ่ะ
เออผมเข้าใจว่าถ้าเป็นบัญชีคนอื่นเนี่ยนะครับก็อาจจะ คือเหมือนกับว่าผิดปกติ
บัญชี
อืม
ผมคิดเอาเองนะเพราะว่าเอ๊ะถ้าไปเบิกยาสมมติอย.เอาแล้วทำไมโอนเข้าบัญชีคนอื่นอะไรเงี้ย
ม้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ก็ถ้าให้มันครบกระบวนการจริงๆก็คือโอนเข้าบัญชีตัวเอง
อ๋อ
นะครับแต่เพียงแต่ว่าเอ่อผมคิดเอาเองนะว่าแกคงประมาทไปว่าเฮ้ยอย.คงไม่ตรวจหรอกเพราะงานก็เยอะสมมุติอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับก็คือมันไม่มีข้อมูลแย้งมาทำไปแล้วหลายครั้งก็เงียบก็เงียบคือมันยังไม่มีอะไรที่มันเป็น
อืม
reaction กลับมา
อืม
นะครับก็เลยเอ่อโอเคก็ใช้วิธีนี้แหละต่อเนื่องคงไม่มีอะไรหรอกอะไรเงี้ย
อืม
นะครับ
ค่ะ
คือคือคิดคิดคิดง่ายๆเลยอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์ด้วยด้วยที่ทำมาซะจนมันไม่ได้มีปัญหา
เอ่อ
มันก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาใดๆเกิดตามมาอีก
ครับ
ค่ะ งั้น
ครับครับ
ค่ะ งั้นแรงจูงใจในการกระทำผิดอะคะ
ครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเงินนั่นแหละเอาเอานี้อันใดโดยส่วนตัวนะก็คือ
อืม ค่ะ
คนเป็นแพทย์เนี่ยนะครับถ้าถามว่าไม่ไม่ได้เป็นแพทย์ในเชิงพาณิชย์นะ ถามว่ารายได้ตอบแทนเนี่ยโดยทั่วๆไปถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้ นะครับแต่ถ้าเป็นแพทย์พาณิชย์เนี่ยโอเคมันก็อาจจะมีรายได้อัพขึ้นมาก
ค่ะ
นะครับแต่อย่าลืมว่าความเชี่ยวชาญเนี่ยนะครับการเรียนแพทย์เนี่ยจบพวมันไม่พอมันต้องเรียนความเชี่ยวชาญ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าความเชี่ยวชาญเนี่ยถ้ามันไม่ได้ออกมาทางโรคผิวหนังเสริมสวย cosmetic เนี่ย ผมเชื่อว่าทางจิตวิทยาเนี่ยยังไงผลตอบแทนทั่วไปเนี่ย มันก็น่าจะไม่
ไม่สูงเท่า
คือ ไม่สูงมากเท่าในสายทางนู้นนะครับประกอบกับตัวเองรับราชการด้วยเนี่ยแล้วก็เคยสอบว่าเอาเวลาหลวงไปสมมุติว่าไม่เข้าเวรไปออกคลินิกอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เออ
ใช่ไหมครับอันนี้ก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งซึ่งผมคิดว่ารายได้ที่เข้ามาเนี่ยมันยังไม่สูงพอในฐานะที่เป็นอาชีพแพทย์อะไรเงี้ย
อืม
ก็อาจจะเห็นตัวอย่างจากผมคิดว่าคงไม่ใช่สังคมทั่วไปหรอกจากเพื่อนฝูงจากคนในวงการวิชาชีพ เฮ้ยไอ้นี่กรีดตาได้สองหมื่นละอะไรเงี้ยต่อรายอะไรเงี้ย
อา ค่ะ
ใช่ไหมครับพอทำรายได้ต่อเดือนเขาคงจะสูงทีนี้ตัวเองเนี่ย ความเชี่ยวชาญมาทางจิตวิทยา
ค่ะ
รักษาก็อาจจะเป็นลักษณะของการจ่ายยาเล็กๆน้อยๆพอดีเข้าใจว่าเห็นช่องทางตรงเนี้ย นะครับก็เลยก็เลยปล่อยไปแล้วก็ดูอย่างที่บอกว่า คำนวณต้นทุนแล้วเม็ดละบาทเอาไปปล่อยเลยได้เม็ดละร้อยอย่างเงี้ยโอ้โหผมว่า นะครับมันคุ้มนะ
อืมค่ะ
<laughs> ครับ
แล้ว
อืม
แล้วที่เอ่อตัวเขาเองอ่ะเป็นพรีเซนเตอร์ในการแบบว่ารณรงค์ในการใช้ยาหรือว่าให้ระแวดระวังภัยจากการนำยาไปใช้อาจจะเกิด อันตรายกับการเสียสาวหรืออะไรอย่างนี้ด้วยอะค่ะ
อืมอันนั้นผมคิดว่าคงเป็นบทบาทหนึ่งเหมือนกับว่าเอ่อตัวเองเป็นรองโฆษกใช่ไหมครับแล้วก็มาทำหน้าที่แล้วก็ถ้าไปเอ่อพูดถึงเรื่องอื่นเนี่ยโดยที่ไม่ใช่ยาตัวเนี้ยมันก็จะเกินบทบาทหน้าที่ตัวเองไป
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นก็อาจจะโอเคละตัวเองเกี่ยวข้องตรงนี้ก็เตือนตรงนี้แหละ
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็เผลอๆเตือนไปก็เห็นช่องทางด้วยหรือว่าพอเตือนไปแล้วก็อาจจะเราก็ไม่รู้นะ demand มันเยอะนะครับแล้วตัวเองสามารถที่จะเป็น supply ให้ได้อะไรเงี้ย นะครับก็เลยจับซะเลยอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างที่บอกถ้าวิธีคิดของแกมองว่าเฮ้ยคนเอาไปใช้นี่มันเป็นคนผิดแกไม่ได้ผิดอะไรเยอะแยะสมมติอย่างเงี้ย
เออ อืม
นะครับผมว่าก็ก็น่าจะลงมือตรงนี้แหละโดยตำแหน่งหน้าที่โดย เงื่อนไขหลายๆอย่างที่เราคุยกันนะครับ
แต่เรื่องนี้มันน่ากังวลไหมอาจารย์ถ้าโดยหลักทฤษฎีว่าไม่ได้ทำแค่โอเคคนคนคุณหมออาจจะเป็นคนคิดและวางแผนทุกๆอย่างอะนะอันนี้เราไม่รู้นะแต่ว่าถ้าณ
ครับ
รูปการขนาดนี้แต่ว่ามันมีคลินิกที่มันมีหมอคนอื่นๆที่เป็นหมอที่ประจำคลินิกหรือเป็นเจ้าของคลินิกด้วย ให้ใช้ชื่อทั้งที่รู้อยู่ว่า เอาไปทำอะไรแบบนี้หรือว่าไม่รู้อาจารย์เออ
คือคือบางทีเท่าที่ผมเจอนะบางทีเนื่องจากว่าไอการเปิดคลินิกของแพทย์เนี่ยมันก็เป็นรายได้เสริมพิเศษเนาะ
อืม
บางคนเนี่ยเปิดแล้วตัวเองมาไม่ทันมาไม่ได้บางทีก็อาศัยเพื่อน
ครับ
นะครับก็โทรหาเพื่อนให้มามาประจำตรวจร่างกายทั่วไปสมมตินะครับแต่อันนี้ก็เขาก็ทำกันเป็นประจำนะบางทีก็เอาเพื่อนมาช่วยตรวจแล้วก็มีการแบ่งรายได้อะไรเงี้ย ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้คือหมายความว่าเอ่อเพื่อนชวนเพื่อนนะครับอ่าแล้วก็อาจจะมีตรวจอย่างอื่นด้วยหรืออย่างเท่าที่ผมทราบก็คือแกก็หารายได้พิเศษโดยการไปไปลบไอ้ทัตทูอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
อ่า
เพื่ออาจจะชวนเพื่อนมาให้เปิดมีคนสักเยอะและคนไปทำงานเขาห้ามมีทัตทูก็อาจจะต้องลบอ่าก็เปิดคลินิกตรงนี้
อื
แต่ทีนี้เพียงแต่ว่าเอ่อพอไปปุ๊บก็อาจจะเห็นช่องทางว่าเวลาที่จะสั่งเนี่ยมันต้องไปลงคลินิกตัวยานะครับเขามองเห็นเส้นทางก็เปิดมารองรับโดยที่ไม่ได้ทำจริงอันเนี้ย
ม
แล้วก็เพื่อนก็อาจจะเฮ้ยมาหน่อยมาช่วยอะไรเงี้ยหรือใช้ชื่อเพื่อนหน่อยอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีซึ่งโอเคเขาอ่าเหมือนกับว่าเพื่อนก็อาจจะไม่ได้รู้เห็นเป็นใจนะครับแต่ว่าก็อาจจะช่วยกันทำมาหากินอะไรกันนะ
แต่ว่ารับผลประโยชน์
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสอบไปไม่ถึงก็โอเค
อืม อ่าอาจจะได้เปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งจากจากยอดยาก็ว่าไปถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ใช่ครับก็อาจจะได้
อืม
โอ
นะครับ
้
อาอาจารย์มีข้อเสนอแนะไหมคะหรือว่าจากการถอดบทเรียนเคสเนี้ยค่ะ
อืม
เออผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในการตรวจสอบนะครับอาอาเคสเนี้ยค่อนข้างดีนะดีในแง่ที่ว่าเอ่อเวลาตรวจสอบแล้วเขาพบความผิดปกติเนี่ย เขาก็ยังไม่ได้ดำเนินการจริงก็คือเหมือนกับว่ารวบรวมพยานหลักฐานจนครบถ้วนแล้ว นะครับแล้วก็ค่อยไปดำเนินการ
อื
นะครับ
ม
แต่จริงๆอะผมก็ยังสงสัยอย่างประเด็นพวกเนี้ย นะครับประเด็นในทางกฎหมายเนี่ยมันเป็นเรื่องค่อนข้างคลุมเครือนะ ทีนี้ถ้าถ้ามันไม่ถึงสมมตินะครับนะมันไม่ถึงแล้วมันไปผิดโดยที่ มันไม่ได้ผิดกฎหมายในเรื่องของอาญา นะครับแต่ว่ามันไปผิดกฎหมายตัวอื่นสมมตินะครับแต่โอกาสที่จะรอดเนี่ยมันก็อาจจะมีนะ
อืม
ใช่ไหมครับนะอย่างที่บอกว่า
พรบ
เอ่อเขาแค่เป็นผู้สนับสนุนเฉยๆครับแต่อันเนี้ยผมผมว่าประเด็นเนี้ยเป็นเรื่องน่าห่วงมากกว่าแล้วก็อย่างที่บอกว่า
ยาเท่านั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ อืม
เอ่อคนที่อยู่ในตำแหน่งที่เขาอาศัยโอกาสแล้วเอื้อได้เนี่ยมันค่อนข้างมีเยอะ นะครับนะดังนั้นเนี่ย ส่วนหนึ่งผมคิดว่าไอ้กระบวนการตรวจสอบ นะครับโดยปัจจุบันเนี่ยเรามีเทคโนโลยีนะใช้ เอ ไอ จับ ก็อาจจะได้อะไรที่มันมากผิดปกตินะครับพอจับแล้วเนี่ยเราค่อยไปสืบลงทางลึก นะครับหรือแม้กระทั่งผมว่าอันนี้ยังมีเยอะนะก็คือเอาเอาคนตายมาใช้ประโยชน์เนี่ยกลายเป็นคนตายเนี่ยกลายเป็นเหยื่อ
อืม
<laughs> ค่อนข้างเยอะนะครับอันเนี้ย
อ๋อ
ดังนั้นบทเรียนตรงนี้มันผมว่าได้หลายเรื่องนะก็คืออย่างที่บอกก็คืออาจจะต้องมีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยตรวจจับ
ครับ
นะครับแทนที่คนเนี่ยนะครับแล้วก็อาจจะเหมือนกับเราซื้อหุ้นเนี่ยนะมันมีโปรแกรมคัดลอสอะไรต่างอันเนี้ยมันก็จะช่วยได้ในการตรวจความผิดปกติ
อืม
นะครับแล้วก็เอ่อก็ต้องไปตรวจสอบในเรื่องของคนตายเหมือนกันผมคิดว่าอาจจะมีอะไรโผล่ขึ้นมาเยอะนะครับตรงนี้ครับ
เออระบบบ้านเราแซงมันไม่มันมันไม่ถึงกันนะอาจารย์ถ้ามันลิงก์กันแล้วสมมุติถ้าคีย์ไปว่าจู่ๆชื่อคนนี้มาถ้าที่เขาเสียชีวิตไปแล้วมันปรากฏขึ้นมาเลยว่าเสียชีวิตแล้วเงี้ยมันก็จะไม่เป็นปัญหานะสมมุติมหาดไทยลิงก์ได้กับสาธารณสุขหรืออะไรใดก็ตามทุกๆองค์กรอาจารย์แต่มันไม่ต่อกันไง
ครับ
บ้านเรามัน
เออมันมันก็อาจจะเป็นปัญหาเหมือนกันครับในแง่ที่ ถูกถูกอ่าเขาเรียกอะไรเข้าไปดูนะ
อืม
เข้าไปหาข้อมูลอย่างเงี้ยเขา
ไปล้วงเหรอ
ก็อาจจะต้องมีการกันโดยระบบก็คือคุณต้องมีหนังสือมาเป็นทางการหรืออะไรต่างหรือให้เฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำหน้าที่อะไรเงี้ย
อ๋อ
ซึ่งเท่าที่ผมทราบปัจจุบันเนี่ยเวลาตำรวจเข้าไปใช้เนี่ยนะครับเขาก็ต้องรู้นะว่าใครเป็นคนเข้าไปใช้อะไรเงี้ย
ใช่เขามีรหัสนะฮะอืม
เพราะมันมันเป็นเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลด้วยอะไรเงี้ยครับ
มาแต่บางทีคะพื้นฐานนะอาจารย์อย่างเช่นเอาแค่ชื่อสกุลอย่างเงี้ยว่าเสียชีวิตแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะ
อ่า
alert ได้บ้าง
ครับผมคิดว่าก็ใช้ระบบการประกาศก็ดีนะ
อืม
เออประกาศออกมาให้สาธารณชนรู้ว่าไอ้คนนี้เสียชีวิตคนนี้เสียชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะแอบเอาไปใช้เนี่ยนะครับตรงนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่สามารถตรวจสอบได้ง่าย นะครับผมแม้กระทั่งเชื่อไหมครับว่าในธนาคารเองเนี่ยเท่าที่ผมทราบเนี่ยมีการเอาบัตรประชาชนของคนตายเนี่ยไปเปิดบัญชีม้านี่เยอะนะ
โอ
อื
ตำ
้
ม
รวจเองรู้ครับรู้ทีหลังว่าอ้าวพอไปไล่ดูไอ้นี่มันตายไปแล้วนี่นะครับเอาแล้วบัตรประชาชนล่ะบางทีก็ไปเก็บไปซื้อหรืออะไรต่างๆมาจากคือคนเสียชีวิตไปแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ่าพวกนี้เยอะนะครับนะฮะ
อืม
แหมมัน
โอเค
คุยไปคุยมาก็เห็นปัญหาอื่นมาเป็นเป็นพวงนะอาจารย์เนาะตามตามกันมา
ครับ ครับ
เออเออแต่ว่ากรณีหมอแอร์ก็เดี๋ยวต้องให้โอกาสคุณหมอต่อสู้คดีนะอาจารย์นะเพราะว่า
ค่ะยืนยันความบริสุทธิ์อะเนาะ
เพราะว่าณตอนนี้ก็ยังไม่ได้ให้การอะไรคุณหมอก็ยังยังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ผมผมคิดว่าเขาคงคือคือเป็นการวางแผนไว้นะทีนี้เอ่อถ้ากฎหมายอาญามันไปไม่ถึงเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องน่าห่วง
อืม
นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าโอกาสที่ถูกจำคุกสมมตินะครับหรือมันหลุดเนี่ยมันมีน้อยถ้าสมมติมันเป็นประเด็นเรื่องจริยธรรมเรื่องความไม่เหมาะสมไปเนี่ย
อ่า
เอ่อสมมติว่าเขาถูกเอาแค่เอ่อถูกถอนใบอนุญาตคือเป็นหมอต่อไม่ได้เอาแต่รายได้ที่เขาได้มาสมมตินะครับ
อืม
ผมคิดว่าจริงๆตรงเนี้ยก็ต้องไปดูว่ามันเข้าผิด ความความผิดมูลฐานที่ถูกตามเส้นทางการเงินได้ไหมมันสามารถยึดอายัดมาได้ไหมซึ่งปัจจุบันเนี่ย
อืม
สิ่งที่โจรกลัวมากที่สุดตอนนี้คือเป็นเรื่องของปปงนะครับ
ยึดทรัพย์นะ อ่า
คือตามเส้นทางการเงินแล้วยึดเนี่ยเพราะถ้าดีแคร์ไม่ได้เขาก็ยึดเข้าหลวงหมด
อ๋อ
ครับ
เอองั้นต้องรอดูกันยาวๆนะอาจารย์เนาะ
อ่า ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนันศักดิ์